เนี่ยทุกคน ขยะที่เรา เราเอาออกมาจากข้างบนเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้คือ ทำเรียบร้อยแล้วเก็บขยะเก็บอะไร แต่ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ ยังไม่เสร็จ เนี่ย คือ ขยะเก่าๆที่คนสมัยก่อนเขาเอาผ้า คล้ายๆผ้าห่มหรือว่าอะไรเอามาใส่ รองพื้นให้ ให้ให้ บ้านมันอุ่นนะ แต่พอผ่านไปหลายๆสิบปีมันเป็นอย่างเงี้ยมันกลายเป็นขยะ แล้วก็ เทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนไปเราก็จะต้อง ต้องให้บริษัทเอา เขาเรียกอะไรอะ เอามาใส่ใหม่คือแต่จะไม่ใช้แบบไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ แต่เราต้องเอาของเก่าออกให้หมดก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะ จ้างบริษัท เอาของใหม่ มาลง เนาะ ทั่ว ชีวิตมาดาม <laughs> นี่ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะปิด เป็นห้องน้ำที่ ทำใหม่นะคะ นี่ ไม่ช่วยเขาก็สงสารเขา สงสารสามีนะคะเพราะว่าสามีก็ ทำงานประจำด้วยแล้วก็ทำซ่อมแซมบ้านด้วยทำเองหมดเลยนะคะ ถ้าไม่ช่วยเขาก็สงสารเขา เพราะว่ามันก็งาน งานหนักนะเนี่ย เพราะว่าเมื่อวานนี้ทำไปแล้ว ประมาณสองสามชั่วโมงทำสองคนกับสามีมันก็ไม่เสร็จเนาะวันนี้ลูกชาย มาช่วย ก็ยังชั่วแต่ ก็น่าจะทั้งวัน เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะทำเอ่อ ทำทางเดินนะคะ ทำทางเดินไปแล้วก็ ที่เหลือก็คือเอา เอาตัววัสดุใหม่มาลาด ทั้งสองฝั่งเลยอันนี้คือเมืองไทยเรา ไม่มีแบบนี้เนาะ เรื่องนี้ เมืองไทยเราเมืองร้อนเนาะ ก็จะไม่ ไม่ถนัด ดู หายใจลำบากมากเพราะว่ามันต่ำอะค่ะ มันต่ำแล้วยิ่งสามีคนสูงเนาะ ลำบากกว่าเราเยอะเลย เรายังตัวเล็กยังแบบเออ สบายสบาย ชีวิต ชีวิตก็คือ ไม่เข้าป่าช่วงนี้ก็เข้าสวน ไม่เข้าสวนก็คือช่วยสามีซ่อมซ่อมบ้านนะคะ บ้านเราเนาะถ้าเราไม่ทำใครจะทำ นี่ก็ปีนขึ้นมา คิดดูนะตัวเอง ทุกคน ปีนขึ้นมา ขออนุญาตหายใจ หายใจฝุ่นเยอะมากเลย งานหนักมาก แต่ก็จำเป็นต้องทำ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำต่อก่อนนะจ๊ะ
Kammiota minä osuttiin. Mitäköhän tää on? Noin kymppimillinen. Tää on jotain rautaa tai jotain. Varmaan täytyy tutkia tuolta alhaalta. Mitä helvettiä vittua on? Jos tää on joku. Älä laita reunoille yhtään enempää. Sinne tulee sitä. Se on tärkeää saada sitä parempaa villaa sinne.
Joo. No, no.
ตอนนี้สะอาดแล้วค่ะทุกคน สะอาดแล้ว เดี๋ยวจะทำให้มัน เกลี่ยให้มันเรียบนะคะ ราบไปเลย แล้วก็ปู ปูทางเดินนะคะ เสร็จแล้ว โอ้ตั้งหลายชั่วโมงนะนี่ คือ ช่าง ถ้าบ้านเราก็คือช่างที่เขาทำ ก็คือหลายสิบปีแล้วนะ ก็เลย ต้องทำใหม่ เหนื่อย หายใจไม่ออก <laughs> นี่ แต่ก็โอเคนะ ช่วยเข้าไป ชีวิตเมืองนอกนะคะ เลือก จะทำหรือไม่ทำมันอยู่ที่เรานะคะ ไม่เขาไม่ได้บังคับให้เรามาทำช่วยนะ แต่ว่าเราอยากช่วยเราก็ สงสาร สงสารสามีเนาะ เห็นเขาทำ เขาก็ไม่ได้แบบ บังคับให้เรามาทำ แต่เราก็ เลือกเองนะคะ ตัดสินใจเองว่าเรา จะทำหรือไม่ทำจะ แต่งตัวสวยๆนั่งรออยู่ข้างล่างก็ได้ ไม่มีปัญหา แต่ถ้ามาทำมันก็จะเสร็จเร็วขึ้นนะคะ ทำงานมันก็ต้อง เหนื่อย เดี๋ยวพักก็หายเหนื่อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวลงกันเลย ลงไปแล้วต้องไปเก็บทำความสะอาดข้างล่างอีกนะคะ มันเป็นขยะ เนี่ย ขยะเยอะมากเลย ไป ลงไปข้างล่างกันจ้ะ
Ei siinä oikein tarvitse villaa laitettu, kun se on aina paksu se filmi. Ja tuossa pystyy saamaan sinne sitä selluvillaa ja pumpulta. Niin. Se vaikka näin kun laittaa. On, on, on mä nähnyt. Pystytkö laittaa tommosia väliä? Vai tarvitseeko olla aina suora, suora tila? Kyllä mä olisi nyt se, se letku, ne vetää tänne letkulla se tulee.
เนี่ยทุกคน ขยะที่เรา เราเอาออกมาจากข้างบนเนี่ยค่ะ ขยะที่เราเอาออกมาจากข้างบน โอ้ เยอะมากเลยทุกคน เยอะมากเลยจ้ะ โอ้ ทำ แต่ต้องขนไปทิ้ง ขนไปทิ้งที่ มันจะมีที่ทิ้งขยะนะคะของเมือง เราก็จ่ายตังค่าขยะแล้วเราก็ เอาไปทิ้งใส่รถไปทิ้ง ก็เหนื่อยมากเลยจ้าวันนี้ แต่ก็ ชิวๆสบาย ผลงาน ผลงาน